สวัสดีครับผมปาปณชัยสุวรรณาครับเป็นช่างภาพอยู่ที่บริษัทกังปีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชนครับปัจจุบันใช้รถ Honda Civic FD ครับตอนที่เลือกซื้อนะครับตอนแรกลังเลระหว่าง Lancer อี เอ็กซ์ กับ Civic FD นะครับแต่ว่าหลังจากที่ได้ไปดูได้ไปขับนะครับชอบเทคโนโลยีของ Civic FD มากกว่าชอบดีไซน์มันมากกว่าครับรถคันนี้อยู่กับผมมาประมาณ เจ็ดแปด ปีได้แล้วครับเมื่อก่อนนะครับซื้อมาคือไว้สำหรับไปกลับมหาลัยครับไปเดินทางไปกลับมหาลัย ปัจจุบันก็ใช้ขับไปทำงานครับแล้วก็มีวันหยุดก็อาจจะออกไปเที่ยวบ้างไปงาน meeting บ้างครับปัญหาที่เริ่มเจอในปัจจุบันก็รถมันก็หลายปีแล้วครับก็สมรรถนะมันก็ลดลงครับเร่งไม่ติดเท้าอาจจะเร่งแซงไม่มั่นใจแล้วครับเหมือนเมื่อก่อนตอนมาได้มาแรกๆครับทำไมถึงเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็มีโอกาสได้ไปถ่ายงาน HKS ครับ XO Autosport เนี่ยแหละครับกับพี่โก้กับพี่พีอะไรเงี้ยก็หลังจากจบรายการก็ได้ถามว่าแบบเออมันดีไหมพี่อะไรเงี้ยครับเขาก็แนะนำว่าให้ไปลองไปซื้อใช้ดู วิธีใช้ก็เวลาเราเติมน้ำมันอะไรเงี้ยครับเราก็เติมผลิตภัณฑ์ HKS DDR GT เข้าไปด้วยครับหลังจากได้ใช้แล้วนะครับก็สมรรถนะมันก็โอเคขึ้นครับมันก็รถสามารถเร่งแซงได้มั่นใจมากขึ้นนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ใช้ครั้งเดียวแล้วเห็นผลเลยนะครับอาจจะต้องสัก สองถึงสาม ครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับจากที่ศึกษาดูนะครับเห็นว่าจะเข้าไปช่วยล้างคราบตะกรันที่ติดอยู่ในหัวฉีดนะครับทำให้หัวฉีดสะอาดขึ้นเครื่องยนต์เลยทำงานได้ดีขึ้นครับปกติก็เห็นผลิตภัณฑ์แบบนี้อยู่ในท้องตลาดบ้างครับแต่ว่าที่เลือก HKS เพราะว่ามันมีมาตรฐานมายาวนานครับแล้วก็ในวงการรถเนี่ยก็เห็น HKS เนี่ยเป็นที่ยอมรับด้วยนะครับ HKS DDR GT ครับของดีที่ผมอยากแนะนำ
HKS DDR GT สารทำความสะอาดหัวฉีดและวาล์ว ไอ ดี เพิ่มประสิทธิภาพการเผาไหม้ ลดการปล่อยมลพิษ ป้องกันการสึกหรอ และยืดอายุเครื่องยนต์ มีสารเพิ่มการหล่อลื่น ลดแรงเสียดทาน ช่วยให้สตาร์ทติดง่าย เครื่องยนต์เดินเบาไม่กระตุก มีวางจำหน่ายแล้วทั่วประเทศ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมผลิตภัณฑ์ได้ที่แฟนเพจ HKS Thailand